สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยทรงงามๆน่าใช้หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Nissan Sunny Super Neo นะครับโฉมสุดท้ายนะครับหน้าเทียน่าท้ายแตงโมนะครับตัวนี้งามๆเลยครับสีดำดุนะครับจัดทรงมาให้สมบูรณ์สวยๆเลยครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับออโต้น้ำมันล้วนนะครับ Airbag เอ บี เอส Disc Brake สี่ล้อนะครับจัดไปในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครชอบและสนใจโทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับนะครับแถวรามอินทรานะครับลองชมดูได้สวยถูกใจหรือเปล่านะครับตัวนี้กว้างนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายครับไม่จุกจิกดูแลตามอาการเท่านั้นนะครับลองชมลองเช็คดูครับล้อสิบเจ็ดนะครับเต็มซุ้มสวยๆใครชอบแนวนี้ทรงนี้จัดได้ไปดูรถทดลองขับนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจเพราะว่า หนึ่ง ราคาดีงาม สอง อะไหล่หาเยอะครับหาง่ายครับแล้วราคาซื้อเข้าก็ไม่แพงนะครับลองเช็คลองชมลองตัดสินใจดูได้ครับภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับหาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดนะครับราคาก็เจรจาต่อรองกันดูเลยนะครับภายในเป็นเบาะหนังลายไม้นะครับ Airbag เอ บี เอส Disc Brake สี่ล้อครบเครื่องและก็ปลอดภัยสวยๆแบบนี้ถือว่าน่าสนใจเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่นำมาฝากถ้าสมาชิกชอบนะครับ ลองชมลองเช็คไปดูรถทดลองขับนะครับสวยๆแบบนี้ก็น่าสนใจครับดำดุมีเครื่องเสียงด้วยนะครับนี่เห็นแวบๆเอาเป็นว่าเอามาฝากนะครับสำหรับใครที่เน้นหารถไว้ใช้งานทรงดีตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ราคาดีงามครับถ้าเรามาทางนิสสันนะครับถ้าเป็นค่ายหลักๆนี่ ปี สองพันหก นี่ขึ้นแสนสามแสนสี่หมดเลยนะครับ ลองเช็คลอง พิสูจน์ตรวจสอบราคาดูได้นะครับลองเสิร์ชหาข้อมูลดูก่อนนะครับคันนี้ทรงดีสีสวยเงาแวบเลยครับเรียกว่าถ้าใครชอบสีดำตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้เลยนะครับทรงดีๆงามๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคันนี้ถ้าใครชอบและสนใจไปดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสวยๆเลยครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับคันนี้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับ ลองเข้าไปหาข้อมูลในส่วนของ Sunny ก็ได้นะครับในแฟนคลับแฟนเพจนะครับก็จะมีคนที่ใช้งานอยู่จริงนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็แจ้งว่าเอออู่นั้นอู่นี้ซ่อมถูกซ่อมดีราคาไม่แพงอะไรหาได้จากแถวไหนเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับเน้นว่าถ้าชอบรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนนะครับให้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเรามาทางมือสองก็ต้องหาความรู้นิดนึงนะครับเราไม่จำเป็นต้องซ่อมเองนะครับเราแค่รู้ว่าใครเขาซ่อมเขาเก็บงานให้เราได้เท่านั้นพอครับลองชมลองเช็คดูได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับคันนี้เนียนๆหน้าเดิมๆไม่โดนหนักนะครับเช็คได้ท้ายก็เนียนครับไปดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าและนำเสนอนะครับถ้าสงสัยส่วนใดต้องการเพิ่มเติมโทรเจรจานะครับเน้น